นี่คือคุณพ่อลูกสองนะคะ นั่งมึนๆเฉยๆอยู่นี่นะคะ ยังไม่ได้พาไปเจอลูกน้อยของเขาเลยนะคะ ว่ามีลูกน้อยของเขาเนี่ยออกมาตั้ง2ตัวนะคะ และนี่คือคุณแม่นะคะ คุณแม่ปิดจ็อบนะคะ แล้วก็ลูกน้อย2ตัวนี้ก็คือลูกของน้องก้านมะยมกับแม่ปิดจ็อบตัวนี้นะคะ น้องก้านมะยมก็เป็นแมวพันธุ์นะคะ ส่วนแม่ปิดจ็อบก็เป็นแมวไทยจรธรรมดาสีส้มธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็นี่คือความน่ารักของลูกน้อย2ตัวนะคะ ตัวหนึ่งเป็นสีส้ม ตัวหนึ่งเป็น3สีนะคะ วันนี้นะคะ ลูกน้อย2ตัวเนี่ยอายุครบ7วันแล้วนะคะ ผู้กองก็ลุ้นมาดูว่าจะลืมตาดูโลกกันหรือยังนะคะ ยังเลยนะคะ ก็ยังดูตัวใหญ่ตัวยาวตัวอ้วนตัวกลมขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ แต่ว่าความตัวยาวเนี่ยน่าจะได้ความตัวยาวๆจากพ่อเขา แล้วก็ความขนยาวๆจากพ่อเขานะคะ ส่วนแม่เขาก็เป็นแมวไทยธรรมดาหน้าตาไทยๆมากนะคะ แล้วก็ ลูกน้อย2ตัวเนี่ยผู้กองมองดูแล้วว่าหน้าตาเหมือนคุณพ่อของเขานะคะ คุณพ่อก้านมะยมของเขาหน้าตาจะออกกลมๆหูสั้นๆหูเล็กๆนะคะสำหรับน้องก้านมะยมเนี่ยบางท่านบอกว่าเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์บางท่านก็บอกว่าเป็นพันธุ์ British Shorthair นะคะ ซึ่งไม่ทราบผู้กองไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่ทราบว่าเป็นแมวพันธุ์นะคะ ก็ท่านใดมีความรู้ก็ลอง บอกกันมานะคะ บางท่านเป็น2เสียงนะคะ ว่าเป็น2พันธุ์เนี่ยนะคะ มาดูลูกน้อย2ตัวนะคะ กันหน้าตากันชัดๆเลยวันที่7แล้วนะคะ พอหยิบลูกของเขามาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะห่วงลูกนะคะ แต่ว่าเวลาที่ลูกเขาอยู่ในอุโมงค์นะคะ ในที่นอนที่ผู้กองทำไว้ให้เนี่ย ถ้าผู้กองเข้ามาในห้องเนี้ยเขาจะทิ้งลูกออกมาหาผู้กอง แล้วก็จะมานอนอ้อนอยู่ข้างๆนะคะ ก็ยังมีความอ้อนนะคะ แล้วก็รู้ดีแล้วก็ทราบดีแหละว่าเราเป็นเจ้าของเขาเราดูแลเขานะคะ แล้วก็อาจจะยังมีการห่วงลูกอยู่บ้างนะคะ ในช่วงแรกๆนะคะ ผู้กองคิดว่าเดี๋ยวนานไปเนี่ยเขาก็จะค่อยห่างแล้วก็คลายความห่วงลูกลงไปบ้างนะคะ ก็ ให้ดูวันละเล็กละน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องๆก็จะค่อยๆโตขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นน้องๆเนี่ยลืมตาแล้วก็มาวิ่งเล่นให้เราเห็นกันเล่นของเล่นหรือว่าเล่นกันนะคะ น้อง จมูกแดงปากแดงกันทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่อยากเอาไปให้พ่อก้านมะยมเขาดูนะคะ อาการเป็นหวัดของ น้องก้านมะยมเนี่ยเริ่มจากเป็นหัดก่อนนะคะ แล้วก็รักษาตัวจนหายเนี่ย ซึ่งโรคหัดเนี่ยอันตรายมาก พอรักษาตัวจนหายแล้ว น้องก้านมะยมเนี่ยก็ยังมีอาการเป็นหวัดหลงเหลืออยู่เล็กน้อยต้องใช้เวลานะคะ แล้วตอนนี้อาการค่อยๆดีขึ้นแล้วล่ะนะคะ พออาการดีขึ้นจนหายหวัดสนิทแล้วเนี่ย ก็น้องก้านมะยมก็สามารถมารวมฝูงกับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอลูกน้อยเริ่มโตเนี่ยผู้กองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะต้องแยกน้องปิดจ็อบกับลูกน้อย2ตัวเนี่ยไปอีกนานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายกห้องกระจกห้องใหญ่ๆเนี่ยให้เลย1ห้องนะคะ แล้ววันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอากาศเย็นลงมากๆนะคะ ก็อยู่ในห้องนี้น้องๆอุ่นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็กระจกทุกด้านเนี่ย ถูกปิดเกือบหมดนะคะ ก็แง้มไว้ให้อากาศเข้าบางบานเท่านั้น แล้วส่วนในอุโมงค์เนี้ยก็มีผ้าห่มคลุมให้อุ่นอยู่นะคะ แล้วแม่เขาเนี่ยก็ค่อนข้างดูแลลูกค่อนข้างดี แล้วก็กินอาหารได้ดีมากทีเดียวสำหรับแม่ปิดจ็อบนะคะ กินอาหารเก่งมาก แล้วก็อาหารนั้นก็มีความสำคัญที่จะต้องไปเลี้ยงดูลูกเขา แล้วก็มาดูน้องบัวลอยนะคะ เมื่อวานเนี้ยน้องบัวลอยเนี่ยนั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของกรงยักษ์หน้าบ้านเนี่ยนะคะ แต่วันเนี้ยย้ายมุมซะแล้วนะคะ เมื่อวานนี้อยู่ทางขวา วันนี้ย้ายมาอยู่ทางซ้าย ผู้กองเนี่ยก็ กลัวเหมือนกันว่าบางทีนอนเล่นไปมาเนี่ย เมื่อวานอยู่มุมขวา วันนี้ย้ายไปอยู่มุมซ้ายแล้วค่ะ นอนเล่นไปมาเนี่ย แล้วตัวเขาเนี่ยอ้วนกลมประมาณลูกขนุนสัก5-6 โล ไม่ต่ำกว่า 6 โลนะคะ สำหรับน้องบัวลอยเนี่ยตัวใหญ่ตัวกลมตัวอ้วนมาก แล้วก็กลัวว่าจะนั่งนั่งหลับหลับไปหรือว่านั่งท่าอาแปะแบบนั้นแล้วเดี๋ยวจะพลัดหล่นลงมานะคะ ก็ยังไม่เห็นเขาหล่นนะคะ คิดว่าเขาสามารถระวังป้องกันตัวเองได้นะคะ แล้วที่เห็นนอนอยู่ข้างๆหลับอยู่สบายเป็นน้องพบรักนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอากาศนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอากาศเย็นลงมากนะคะ ก็เลยปล่อยน้องๆเนี่ยออกจากบ้านสายสักหน่อยนะคะ รอให้แดดออกก่อนน้องๆก็ค่อยๆเดินออกมารับแดดกัน ส่วนบางตัวที่เขายังไม่อยากตื่นนอนเขาก็ยังนอนอยู่ในบ้านกันนะคะ น้องบัวลอยเนี่ยก็จะมีท่านั่งขำๆให้เราได้ยิ้มกันได้ทุกวันแหละนะคะ สำหรับน้องบัวลอยเนี่ยเป็นแมวที่เกเรนะคะ จริงๆแล้วเป็นแมวเกเร แต่ว่าเขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาแบบนี้นะคะ ดูมานั่งแล้วก็ผู้กองคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะหลับนะคะ แต่ว่ากลัวหล่น <laughs> กลัวหล่นลงมา ไม่น่าจะหล่นนะคะ เพราะว่าคิดว่าเขาคงระวังป้องกันตัวเขาเองได้นะคะ โตแล้วนะคะ น้องบัวลอย อาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ที่ค่อยๆทยอยส่งกันมานะคะ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความผิดที่ผู้กองเองอาจจะไม่ได้บอกว่าตอนนี้ได้รับอาหารแล้วมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้บางท่านเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจก็เลยยังไม่ได้ส่งมาตอนนี้เริ่มทยอยส่งกันมาได้เกือบ 20 กระสอบแล้วนะคะ จากวันแรกที่ผู้กองบอกว่ายังมีไม่ถึง 10 กระสอบเลยนะคะ ก็กระสอบเล็กกระสอบใหญ่นะคะ แล้วในที่สุดเนี่ยน้องบัวลอยก็หลับไปนะคะ ท้ายก็พาตัวอ้วนๆกลมๆเนี่ยนะคะ หลับอยู่บนไม้กระดานนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเขาตื่นเนี่ยเขาก็สามารถ ขึ้นลงของเขาได้เองนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แล้วก็นี่คือ เมื่อวานเป็นของขวัญวันเด็กสำหรับผู้กองนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ มีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ ส่งมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ แล้วนามสกุลท่านเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็กราบขอบคุณนะคะสำหรับขนมทุกชิ้นที่ส่งมาให้เยอะมากเลยนะคะ คงจะทานไปได้อีกหลายวันนะคะ แล้วก็จะทานให้อร่อยเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ นอกจากอาหารสำหรับน้องหมาน้องแมวที่ส่งมาให้กันแล้วเนี่ย ก็ยัง มีความเมตตาเผื่อแผ่มาถึงผู้กองด้วยนะคะระหว่างที่แกะเนี่ยก็มีน้องๆเนี่ยมาอยากรู้อยากเห็นด้วยมีทรายแมวนะคะก็ค่อยๆทยอยส่งกันมาขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็นี่เป็นอาหารเป็นขนมสำหรับน้องหมานะคะผู้กองก็ มีส่งมาหลายลังเหมือนกันนะคะแล้วอาหารน้องหมาเนี่ยก็เริ่มทยอยส่งกันมาหลายยี่ห้อมากๆจะรวบรวมนะคะสำหรับส่งให้น้องหมาจรในบ่อทรายสำหรับขนมของหมาเนี่ยนะคะ น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยไม่น่าจะเคยได้กินแน่แล้วอาหารแมว ที่ส่งมาเนี่ยน้องที่บ้านนะคะก็ชมแล้วก็ชิมให้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ ในส่วนที่ผู้กองอาจจะไม่ได้แกะมาให้ดูหรือว่าอาจจะกำลังเดินทางมาไม่ถึงนะคะก็เดี๋ยว อาจจะแกะได้ไม่ทั่วถึงหรือว่าเอามาให้ชมได้ไม่หมดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าอยากให้ดูน้องแมวกันมากกว่าก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ น้ำใจแล้วก็นี่เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้กองเนี่ยสามารถ เดินต่อไปได้แล้วก็พาน้องๆเนี่ยให้อยู่รอดได้มีอาหารกินอิ่มนะคะที่สำคัญคืออาหารที่กินอิ่มแล้วก็นอนอุ่นนะคะแล้วก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะสำหรับน้องหมาจรแมวจรเนี่ยมีเท่านี้เองแล้วก็นี่เป็นอีกลังหนึ่งที่เป็นอาหารเป็นขนมสำหรับน้องหมาด้วยแล้วก็มีทิชชู่เปียกนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยขอบคุณมากๆนะคะที่ใส่ใจแล้วก็ห่วงใยผู้กองเข้าใจดีเลยว่าแต่ละชิ้นแต่ละห่อที่แพ็คส่งมาเนี่ยมันห่วงใยไปถึงน้องหมาจรน้องแมวจรตลอดจนตัวผู้กองก็พลอยได้รับไปด้วยขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็นี่ <laughs> น้องปลากิมนะคะก็ ต้นไม้ในกรงยักษ์เนี่ยนะคะจากที่ผู้กองเปลี่ยนจากกรงเดิมมาเป็นกรงใหม่เลยทำให้ต้องโค่นต้นไม้บางต้นทิ้งไปก็กำลังคิดว่า จะหาเวลาว่างไปซื้อต้นไม้มาแล้วก็จะพยายามเอาต้นไม้มาใส่ในกรงให้มากขึ้นให้มีที่ปีนต้นไม้ได้เหมือนในกรงเดิมนะคะพอดีว่าในบ้านเนี่ยมันมีเรื่องหลายๆเรื่องที่ต้องยุ่งๆอยู่แล้วตัวผู้กองเองต้องออกไปทำงานด้วยนะคะก็ค่อยๆจัดลำดับความสำคัญก่อนนะคะพอน้องๆเนี่ยปลอดภัยเรียบร้อยสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวผู้กองก็จะค่อยๆทยอย จัดแต่งปรับปรุงพื้นที่บ้านให้มันดูน่าอยู่ดูเขียวชอุ่มด้วยต้นไม้ต่อไปเหมือนเดิมนะคะน้องมะขามหวานนะคะก็ยังไม่ได้พาไปเจอกับน้องก้านมะยมนะคะเพราะว่าน้องก้านมะยมยังเป็นหวัดอยู่แล้วตัวนี้คือน้องเลมอนฟาร์มและข้างหลังเนี่ยเห็นผู้กองเอาผ้าใบมาบังไว้ในห้องกระจกห้องนึงเนี่ยนะคะอีกห้องหนึ่ง เพราะว่าลมแรงมากเลยเมื่อคืนนี้นะคะผู้กองก็เลยมาขึงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะไม่อยากให้น้องๆเนี่ยหนาวพออากาศเย็นมากๆเดี๋ยวจะพลอยเป็นหวัดกันอีกนะคะส่วนนี้คือคุณย่าปิ๊นปิ๊นที่ไม่เคยเป็นอะไรกับเขาเลยนะคะตื่นมานั่งอาบแดดแล้วก็นั่งดูลูกๆหลานๆเนี่ยวิ่งเล่นนะคะถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะวิ่งไม่ไหวแล้วก็ดูหน้าตาแบบงัวเงียเพิ่งตื่นนอนมานะคะก็สุขภาพดีมากถึงแม้ว่าคุณย่าปิ๊นปิ๊นจะอายุตั้ง18 ปีแล้วนะคะแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิต ที่ผ่านมามาด้วยกันเลยนะคะ ทั้งตัวผู้กองทั้งลูกๆ แล้วก็คุณย่าปิ๊นปิ๊นเนี่ยยังคงเหลืออยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาแบบยาวๆ นี่คือน้องแม่มดที่โดดไปเมื่อสักครู่นะคะ ผู้กองก็ปล่อยเขาออกเป็นเวลา เพราะว่าน้องแม่มดเนี่ยเป็นโรคไตนะคะ แล้วก็จะต้องกินอาหารสำหรับแมวที่เป็นโรคไต เพราะฉะนั้นผู้กองจะขังกรงไว้และให้เขากินอาหารของเขา แล้วพอเขากินอิ่มแล้วเนี่ยก็ค่อยปล่อยออกมาอยู่กับเพื่อนได้ เพราะว่าโรคไตไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ ขอบคุณทุกความช่วยเหลือเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายสำหรับน้องแมวที่บ้าน หรือว่าส่งมาให้ตัวผู้กองทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากพี่น้องนะคะ หากท่านใดจะส่ง มาให้สำหรับน้องแมวที่บ้าน หรือว่าจะเป็นทรายแมว หรือว่าจะส่งให้สำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ย ผู้กองได้แจ้งที่อยู่ แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ แล้วก็ท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
โอ้ยแม่จ๋าห่วง
ใครร้องใครร้อง ใครร้อง แมว